มาครบทีมเจ้าสาว สองพันสอง ราตรี อวยพรหญิง รฐา พูดไปร้องไห้ อาฟเตอร์ปาร์ตี้แดนซ์สะบัด รวมภาพความประทับใจหลังจากเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม นักร้องนักแสดงชื่อดัง หญิง รฐาโพงาม ควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจ ตุลย์ ตุลยเทพ เอื้อวิทยา เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสสุดชื่นมื่น ท่ามกลางความยินดีของครอบครัว แม่น้อยโพงาม และกลุ่มเพื่อนสนิท สองพันสอง ราตรี แคทรียา อิงลิช เบล-หว่าหวา ไชน่าดอลล์ และเจนนิเฟอร์ โปลิตานนท์ ที่บินจากอเมริกามาเป็นเพื่อนเจ้าสาว รวมทั้งผู้ใหญ่ในวงการ ผู้จัดละคร บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นสุดซึ้งประทับใจ แม่น้อยสุดกลั้นน้ำตา แทบจะร้องไห้ตลอดเวลา ที่หลั่งน้ำสังอวยพรให้ลูกสาวและลูกเขย ขณะที่ช่วง อาฟเตอร์ปาร์ตี้ ทีมเจ้าสาวย้อนความหลังแก๊ง สองพันสอง ราตรี ก็จัดหนักแดนยับ ดีเจพุทธ พุทธิชัยก็โพสต์คลิปยินดีกับทางเจ้าบ่าวเจ้าสาว โมเมนต์สุดซึ้ง ขณะเจ้าสาวกล่าวกลางงานทั้งน้ำตา สุดซาบซึ้งว่าดีใจมากหลายอยู่ในช่วงชีวิตตั้งแต่เรียนจนทำงาน ทุกคนให้โอกาสในการทำงานหญิง ถ้าไม่มีทุกคน หญิงก็คงไม่มีวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณพี่ตุล คุณแม่พี่ตุลด้วย ที่เลี้ยงดูพี่ตุลมาอย่างดี ให้เป็นผู้ชายที่ดี พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะเข้าใจ ขอบคุณแม่น้อยที่อดทนมา ต่อสู้กันมา ทำให้หนูเป็นคนที่มีความคิดแบบนี้ แข็งแรงแบบนี้ เราจะพยายามใช้สติความอดทนความเข้าใจ ใช้ชีวิตคู่ให้ดีอย่างที่ทุกคนอวยพร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด